ร้านจำหน่ายขายส่งเสื้อผ้าในชุมชนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรในเขตเทศบาลเมืองน่านซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมสูงสุดต้องนำเสื้อผ้ามาล้างน้ำทำความสะอาดค่ะก่อนที่จะนำออกมาขายในราคาถูกนะคะเริ่มต้นขายเนี่ยตัวละสิบบาทเองค่ะเพื่อที่จะลดการขาดทุนจากน้ำท่วมที่สร้างความเสียหายเป็นเงินนับแสนบาท การนำสินค้าน้ำท่วมมาวางขายก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปขายต่อบางส่วนที่ก็ยอมซื้อเสื้อผ้าแล้วก็นำกลับไปซักล้างเองนะคะ ขณะที่ทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลน่านยังคงออกหน่วยให้บริการตามสถานที่ต่างๆต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ ส่วนตำบลฝายแก้วและตำบลท่าน้าวอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านชุดบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระสงฆ์ผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาก็เข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านค่ะมอบถุงยางชีพอาหารและก็น้ำดื่มรวมทั้งแนะนำการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนเพื่อป้องกันโรคติดต่อที่มาจากน้ำท่วมค่ะ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาสำนักงานชลประทานที่สามก็นำรถขุดไฮโดรลิกสี่คันเร่งเสริมคันกั้นน้ำป้องกันเอ่อล้นตลิ่งตามแนวแม่น้ำยมสายเก่า หรือคลองเมนในเขตตำบลท่าช้างตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามซึ่งมีความเสี่ยงน้ำเอ่อล้นตลิ่งนะคะเพื่อป้องกันพื้นที่การเกษตรในเขตโครงการส่งน้ำพรายชุมพลซึ่งยังไม่เก็บเกี่ยวนาข้าว ขณะเดียวกันสำนักชลประทานที่สามก็ได้ระบายน้ำยมลงสู่แม่น้ำน่านผ่านเพื่อที่จะลดผลกระทบน้ำเอ่อล้นตลิ่งให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบางระกำด้วยส่วนระดับน้ำในแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำเหนือรับน้ำจากแม่น้ำยมได้ค่ะ ที่อำเภอบางระกำระดับน้ำยังคงค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นทางเทศบาลตำบลบางระกำเมืองใหม่ที่นำดินมาถมพื้นที่สาธารณประโยชน์สร้างพื้นที่อพยพชั่วคราวให้ชาวบ้านริมแม่น้ำยมชุมชนคุ้มแม่ย่าซึ่งเป็นจุดที่ต่ำสุดซึ่งเป็นจุดที่ต่ำสุดนะคะแล้วก็มักที่จะถูกน้ำท่วมทุกปีด้วยค่ะ
ตอนนี้อีกจุดหนึ่งที่จะต้องมาจับตากันก็คือพื้นที่ลุ่มภาคกลางนะคะ หลายคนกังวลเหมือนกันว่าสถานการณ์มันจะไปซ้ำกับปี ห้าสี่ อีกหรือไม่ แต่ว่าถ้ามาดูในเรื่องของการระบายน้ำณขณะนี้ค่ะ ก็เริ่มมีการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้น อย่างกรมชลประทานมีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเกณฑ์ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อที่จะพร่องน้ำในเขื่อนและก็เตรียมรับมวลน้ำเหนือด้วยนะคะ ส่วนชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในบ้านเรือนท้ายเขื่อนจังหวัดนนทบุรีและปทุมธานีมีความกังวลกันค่ะว่าจะมีน้ำท่วมหนักเทียบเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่ค่ะ ฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทางตอนบนของลุ่มเจ้าพระยาก็ทำให้มีปริมาณน้ำสะสมไหลลงบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทในอัตราเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นทางกรมชลประทานก็ปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเกณฑ์ประมาณ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำและปริมาณฝนที่จะตกลงมาเพิ่มซึ่งก็ส่งผลให้ สิบเอ็ด จังหวัดท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจะต้องเฝ้าระวังระดับน้ำนะคะ ระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะไม่ถึง สิบ เมตรแต่ว่าปริมาณน้ำจากภาคเหนือและการติดตามข่าวสารก็ทำให้ชาวบ้านในชุมชนย่านประชาธิปัตย์เกิดความกังวลกันแล้วว่าจะท่วมหนักหรือไม่แต่อย่างหนึ่งที่เขาพูดกันประเมินกันก็คือไม่น่าจะซ้ำรอยปี ห้าสี่ ค่ะ
กังวลมากเลยอ่ะเพราะมันเคยท่วมมาก่อนแล้วนะเมื่อปีห้าสี่ก็ สุดๆเลย แต่ คิดว่านะ มาครั้งนี้ก็หนักเหมือนกันละผมดูแล้วหนักแต่ว่าน่าจะน้อยกว่าปีห้าสี่ น้อยกว่า น่าจะเท่าๆกับปีสามแปดอ่ะดูดูนะ แต่ก็เอาเรื่องกันนะ ก็มาแบบฉุกเฉินเนี่ยก็ ก็ให้รัฐให้ให้รัฐบาลมาดูแล้วกันว่าเขาจะเอาไปทางไหนได้น้ำนะฮะ คือคือสูบลงให้ได้ก่อน
อย่าให้ขัง
อย่าให้ขังอย่างเดียว ให้ระบายให้ไว แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าอย่าไปกั้นบิ๊กแบ็กอย่าไปกั้นถ้ากั้นปุ๊บน้ำมันมัน ข้างนอกก็เข้าไม่ได้ข้างในก็ไปไม่ได้ฮะพอกั้นแล้วมันมันเป็นอันนั้นเลย
ตรง ตรงบ้านทีรู้สึกตอนปีห้าสี่จะหนักจะหนักกว่านะหนักหนักหนักน่าหนักน่ากลัวด้วยไม่ใช่หนักธรรมดา
หนักหนัก โดนไปสามแสน ฮะ ซ่อมบ้านในสามแสน
จำได้อยู่
อย่างประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีปี ห้าสี่ เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากนะคะในการระบายน้ำลงเจ้าพระยาแต่ว่าตอนนั้นน้ำมันมากมันเอ่อทุ่ง ท่วมชุมชนกันไปแล้วนะคะดังนั้นการบริหารจัดการก็ค่อนข้างที่จะลำบากในการดึงน้ำกลับเข้าสู่พื้นที่คูคลองเหมือนเดิมส่วนที่ปากเกร็ดค่ะท่าน้ำปากเกร็ดใต้สะพานพระรามสี่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นต่อเนื่องตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่เขาติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดและต้องการให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบแนวคันป้องกันน้ำท่วมตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำให้พร้อมใช้งานในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ถ้าน้ำมาทางสายเดียวนี่นะคือเยอะเหมือนกัน แล้วก็ยังไงอะตอนนี้ก็ รอดูกันอยู่อะครับผม
อย่างของพี่ก็บ้านอยู่ติดริมแม่น้ำ
นะบ้านผมอยู่ตรงนี้เอง โดนทุกปี
ก็คือพี่จะรู้เลยว่าน้ำมาหรือไม่มาแต่ถ้าเป็นสีนี่คือจะรู้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ ใช่ฮะถ้าสีแดงมานี่น้ำมันเริ่มเป็นสีแดงมานี่ต้องเตรียมตัวแล้วจะมากจะน้อยดูอีกทีนึง
ก็เห็นน้ำเหนือปล่อยมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ตอนนี้ ก็ต้องเตรียมตัวกันแล้วพี่เพราะที่มงที่บ้านเนี่ยเก็บกันหมดแล้ววงฝั่งเกาะนี่เขาก็เตรียมตัวกันหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าด้วยความเคยชิน
สำหรับสถานการณ์น้ำปีนี้ค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าไม่น่าจะแรงเท่าปี ห้าสี่ นะคะถึงแม้ว่าน้ำจะไหลมามากแต่ว่ามันยังไม่ได้เอ่อท่วมชุมชนเป็นบริเวณกว้างค่ะ